นี่ ปลาเห็ดที่แม่ทำไว้เมื่อวานนี้ทุกคนนี่เลยค่ะ เตรียมทอดเลยนะคะทุกคน แม่ตั้งกล้องก่อน ต้องใช้ไฟอ่อนนิดนึงนะ นี่ค่ะ น่าจะเผ็ดนิดนึงนะทุกคนอันเนี้ย ซูมได้ไหม นี่เลย เราจะทอดใส่บาตรกันนะทุกคนวันนี้ นู่นเลยค่ะ ยังมืดตึ๊กเต๋อเลย ทอดปลาเห็ดใส่บาตรตอนเช้าๆนะคะ ถ้าไฟแรงเกินมันก็ จะไม่ค่อยน่ากิน นี่เลยค่ะ ปลาเห็ดทอด ได้เยอะมากเลยนะคะทุกคนน่ากินไหมนี่เลยค่ะ อันนี้พริกสดนะแม่ทำด้วยพริกสดนะคะทุกคน นี่ มาทอดกันต่อค่ะ นี่เลย มีโชคมีโชคจะมานอนใกล้ๆแม่ไม่ได้แล้วมีโชค เข้าใจไหม จะมีโชคตัวแสบมานอนเฝ้านะทุกคน นอนเฝ้าโชค โชคได้ยินแม่พูดไหม นอนเฝ้าทำไม <laughs> นอนนิ่ง นางนอนนิ่งนะ กลางวันเราไปนอนตรงไหนก็ช่างก็นอนตามเลยค่ะเดินตามไปนอนใกล้ๆนะ นี่นะพี่เก๋อันนี้ก็คือกระทะผีสิงเหมือนกันนะทุกคน ของแม่นี้ เท่ากับอายุแฟนเลยค่ะ กะทิเอ้ยไม่ใช่กะทิกระทะเก่าของแม่ผัวนะคะทุกคน เราใช้แล้วเราชอบ กระทะใบใหม่ก็มีนะ แต่แม่ไม่ใช้ <laughs> แม่ชอบใบนี้มาก ตอนที่แม่ยังอยู่แม่บอกทำไมไม่ใช้ใบใหม่ก็มีหนูชอบใบนี้ ไม่รู้สิมันแบบเหมาะมือเราเนาะ ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากประมาณนั้นเลย เราก็จะทอดปลาเห็ดใส่บาตรกันนะทุกคน เดี๋ยวเราทอดใส่บาตรก่อนนะทุกคนแล้วก็ค่อยทอดให้พ่อบ้านไปทำงานนะคะ คลิปก็จะยาวไปนะทุกคน นี่เลย ปลาเห็ดทอดฝีมือแม่แววเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากิน